ครับผมพบกับเราครับ ช่องกวยอาเจียง พลายแก้วศักใบครับผม สวัสดีคุณตา
สวัสดีครับผมถอย
สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ
เฮ้ย มวย เอา
ก็วันนี้เรามาเยี่ยมพี่หนุ่มนะครับ เป็นไงครับคุณตา
เมื่อวานนี้ออกเกือบ ออกได้ครึ่งหนึ่งเลย
เอาพี่หนุ่มจะตกมันบ่
ก็ไม่ต้องแล้วแบบเก่าเลยพี่หนุ่มเราเนี่ยแต่กระมับเขาตึงนะ
โอ้ ตกแบบพอกระเทิน
ครับตกแบบพายแก้วนั่นแหละ
อ๋อ
วันออกวันไม่ออกก็อยู่นี่เมื่อวานได้กินกล้วยเยอะได้2 วัน 3 วันมานี่ ดูกระมับว่ะ
บวมเลยเนาะ
มันบวมเฮ้ยมวย
บวมเหมือน พี่แก้วเลยนะครับนี่พี่แก้วก็อย่างนี้แหละครับ
บวมเหมือนกัน แต่ตัวเขาอ้วนนะทางไหน
อ้วนอยู่ครับ
ตัวพี่หนุ่มก็อ้วนนะ แต่ก็ ตาถือไม้สวยมดแดงมานี่ ถ้าบอกเขาถอดบอกแรงๆเขาจะลองเลยนะ
อืม
แต่ไม่รู้ลองยังไงตาก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
ครับ
มันดูเขายากเนาะ
ครับ
มันเหมือนพี่โก้แล้ว ถ้าพี่โก้ไม่ตก
ผมว่าช้างที่เขาจะตกมันนี่ สายตาของเขามันจะดู
มันจะดูแปลกๆนะ
ตึงๆนะผมว่านะ
นี่มันไม่เป็นไรมันก็ธรรมดา
ถ้าพี่แก้วนี่สายตานี่ดูแบบตึงๆเลยแหละ
อันนี้มันเป็นไรสายตาเขาก็ดูอย่างนี้
กินกล้วยเยอะบ่
โอ้ จากเยอะแล้ว เปลี่ยนเหมือนยังไง เหมือนรอยตลาดเหมือนรอยเลย เวลามันแก้วมันอะไร
อืม โอ้ลูกสมุนครับนี่ครับ
เสร็จแล้วครับทางนี้ไปดูพี่โก้ป่ะ
ดู
เดี๋ยวเอาน้ำให้กิน รอไอ้กระดงกุไปก็ ป้าห้วยกับบ่ห้วยเออจับฉันเนาะแต่ก็มาไปตึงเลย
ตกหญ้ามั้ง
ตกกล้วยตกกล้วย
ตกกล้วยมั้ง
กินของหวานเยอะ
นี่ครับดูครับ พงสั่งยังไง พงสั่ง สงสัยจะตกมันจริงๆละมั้งนี่ สงสัยจะตกจริงๆละมั้งนี่ เพราะว่าพี่หนุ่มนี่ สายตาพี่หนุ่มนี่
ไม่เหมือน
ไม่เหมือนแต่ก่อน สายตาของแกมันจะดูแบบ ตึงๆหน่อยครับคุณตา
ตึง
ตึงหน่อยตึงหน่อย สายตาไม่ค่อยแบบ
ไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไหร่
อ่อนๆเท่าไหร่สายตาตึงหน่อยครับ
เท่าไหร่เนาะเรื่องสายตาเขา ตรงนี้ต้องจริงเลยทำหน่อย จะได้ไม่เข้ามัน จะได้ไม่เข้าเขา ถ้าคุณ ทำความสะอาดได้ทำแต่ทำไม่ได้ก็อยู่นั่นเลย
ครับ ถ้าทำไม่ได้ก็จะมาช่วยนะน้อง
ช่วยอยู่แต่วันไหนมันแรงเกินเราก็ไม่ต้องทำเลยเนาะ
ครับ
เราอยู่ไปยัง
แต่เนื้อตัวของแกนี่ดู
โอ้
อวบนะตา
เยี่ยมดี
อวบลงกันนะครับดูครับ FC เนื้อตัวนี่บวมๆอวบเลยนะครับนี่
ตอนกลางคืนเขาจะจามด้วยนะ
กลางคืนนะ
ตอนเดี๋ยวนี้นะ
ไม่ใช่ไหม
เดี๋ยวนี้ก็จามนะตอนกลางคืนนะ
ดูครับเนื้อตัวนี่โอ้ตึมมากเลย ถ้าภาษาบ้านเราก็อ้วนอ้วนอยู่นะครับนี่แบบนี้
อ้วน
อ้วนอยู่นะครับ
ตาก็บอกว่าอ้วนอยู่ เขาอ้วนนะ
อ้วนครับอ้วน
แต่ดูแล้วเขาไม่ค่อยสนใจกับคนสักเท่าไหร่
ครับ
แต่แบบนี้มันระวังยาก
ระวังยากกว่าตาระวังยากอยู่ใช่
ไม่เหมือนปิโก้นะปิโก้ถ้าออกเขาออกเลยนะ
ครับ
ปิโก้นี่เห็นตอนเช้านิดเดียวนี่ตอนเที่ยงมานี่ รู้เลย
ออกเยอะเลย
ว่าเขานี่ออกจริง
อืม
สะพานนั้นเห็นว่าวันนั้นที่ตาพาไปดู
ครับ
เปียกๆพอตอนเที่ยงมาเขาออกเลย แต่ปิโก้เขาออกสะดวกไปเลยนะ
ครับ
ถ้าไปหลายคนนี่เขาจะระแวงถ้าไปตาคนเดียวนี่ก็ตาก็ไม่กล้าสักเท่าไหร่
ไม่เป็นไร ครับ
ไม่กล้าเสียเลยแหละแต่มันทำไงได้มันก็จำใจต้องทำ โยนหญ้าให้กินโยนน้ำให้กินเขากินน้ำเราขูดได้ถ้าเราขูดไม่ได้ถ้าเขาหันมามองเราถ้าเขาเดินมาตามไม่ขูด
ครับ
ก็ยังเห็นนี่ แต่พี่หนุ่มนี่เราไม่รู้นิสัยเขายังไงบางคนก็ว่าถ้ามันตกมันมะ ควานเขาขูดขี้ได้มันจริงหรือเปล่า
พี่หนุ่มนะ
ขูดได้เราก็ต้องระวังเอาแล้ว
เราก็ต้องดูพฤติกรรมแหละตา
เราก็ต้องดูเอา
ดูเอาแล้วครับ
ว่าเขาจะไปยังไงมายังไงใช่ไหม
ผมว่าส่วนมากนี่ ช้างตกมันนี่ ส่วนมากเลยควานจะเข้าได้น้อยนะ
ครับ
จะเข้าไม่ได้เลย
เข้าไม่ได้เลยแหละ
นะส่วนมากเนาะ บางตัวก็เข้าได้ครับแต่บางตัวก็เข้าไม่ได้เลยแหละ
บางตัวนี่ เลยแต่ทำไม่มีเพื่อนเยอะๆเข้าไม่ได้เลยนะ
ครับ
มันต้องมีคนระวังให้ด้วย
ใช่ครับ
เวลาเราเก็บ ก็แบบพ่อนุ่มสิของผู้ใหญ่เรายังไง
ครับ
แกขูดคนเดียวแกขูดได้แต่แกก็บอกว่ามันขูดก็ต้องทำไปเรื่อยๆ ไอ้นั้นมันนั่นถ้าให้เขากินแล้วเขาไม่เป็นไรนะถ้าไม่ขูดขี้ถ้าไม่ทำความสะอาด
ครับ
ถ้าทำความสะอาดแล้วเขามีเรื่องนะเห็นไหมพวกเรา
ใช่ครับ
ที่พวกเราไปช่วยทุกที ทำไมวะ ถ้าคุกกี้ถึง ตีทำอะไรเอาเรื่องเลย แต่บางตัวนี่ลุกนะเราวันไหมเนาะ
ดุครับดุ
เข้าใกล้ไม่ได้นะเห็นไปไม่ได้เลยนะ
ถ้าบางตัวตกมันนี่ดุมากเลยนะครับ
ดูครับผม ตาก็เคยเห็น งานของตาที่ขายไปนะไอ้ ตัวใหญ่ตาเนี่ย
ครับ
ทำมามากทำมาเยอะคนอย่างนี้ไม่ได้เลย
ครับ
ต้องไปสองคนพอสองคนก็จะพูด
ครับ
ถ้าพูดแล้วเราจะเก็บไปนี่ไม่ได้เลยเราจะทำความสะอาดเอาน้ำให้กินไม่ได้เลยพูดง่ายๆ เราจะเอากระแป้งนี่ไปเหยียบทิ้งเลย
อืม
ถ้าไปแล้วก็เงียบ ให้เจ้าควานเข้าไปให้น้ำให้ท่าให้กินไม่เป็นไรอย่างนั้น กินอิ่มแล้วเราก็รีบหนี
ครับ
ไม่ต้องไปยุ่ง ช้างสมัยแต่ก่อนไม่มีเขาไม่ได้กินในสายแบบนี้นะ
ครับ เขาให้กินในถัง
เขาต้องหิ้วถังมาให้กินนะ
หิ้วถังมาให้กิน
ถังนี้ต้องเตรียมไว้เลย ตัวหนึ่งเนี่ยประมาณ3 4 5 คู่วันไหนเขาอารมณ์ดีเขาก็ไปเหยียบมา
ครับ
วันไหนอารมณ์ไม่ดี
ก็ สรุปเป็นไงพี่หนุ่มครับคุณตา
แต่คนตาก็ดูยังไม่ออกเลยไม่รู้ ว่า ไหนว่าไง
ผมว่า
ออกไหมแต่ตาว่าออกนะ
คุณ
ไม่รู้ตอนไหนกันแน่นะ
อ๋อ โอเคครับผม ก็คุณตาบอกว่า น่าจะตกมันเนาะ ครับผม ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ก็วันนี้มาอัปเดตอาการของพี่หนุ่มนะครับ เหมือน คล้ายๆจะตกมัน เหมือน คล้ายๆจะตกมันเมื่อวานออกเต็มขมับนะครับ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ก็สำหรับคลิปนี้อย่าลืมติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องกวยอาเจียง พลายแก้วศักใบด้วยนะครับ วิถีชีวิตคนกับช้างที่พึ่งพาและผูกพันมายาวนาน ครับผม สวัสดีคุณตา
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ